สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทุกๆคนนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันเนาะคลิปนี้นะคะ ก็คงหลายๆคนเนาะนะคะ คงจะได้โชคได้ลาภกันไปนะคะ เพราะว่าออกพศเกิดนะคะ ของลุง และก็ทะเบียนรถใบบุญด้วยนะคะ ถ้าใครตัดเป็นก็หวังว่าก็คงจะได้เนาะแต่ว่าใครที่ตามพศเกิดลุงตามเกี่ยวกับตัวเลขของลุงก็จะได้เหมือนที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดเลยเนาะว่าจะได้นะคะ ถ้าใครตามในจำนวนที่เกี่ยวตัวเลขเกี่ยวกับลุงนั่นแหละค่ะเนาะก็ยินดีกับทุกคนนะคะที่ใครมีนะคะ วาสนาหรือว่าดวงดีที่สมหวังในวันนี้นะคะ ก็ดีใจกับทุกคนเนาะนะคะ ก็ได้ข่าวว่าหลายๆคนก็เฮงๆกันไปนะคะ อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนนะคะ บางคนรู้ทั้งรู้แต่ไม่ได้ก็มีนะคะ <laughs> มายเลิฟ เจ เจ ยังไปถามเข้าไปถามในช่องของคุณปุ้ยพีด้วยซ้ำไป ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ แล้วก็หูรวมกันสารพัดตัวเลขนะคะ ต่างคนต่างให้ตัวเลขซึ่งกันและกันเนาะเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่ามันจะมาตัวไหนกันเนาะก็มาลงทุนกันนะคะ ขนาด มายเลิฟ เจ เจ คำนวณนะคะ ได้ทั้งนะคะ ยังไม่ได้เอาไม่ได้อะไรเลยอุ้ยวาสนาไม่มีดวงมันไม่ให้กันอย่างนี้แหละค่ะเนาะคนดวงจะมีนะคะ จับแค่ใบเดียวก็ได้นะคะ คนที่จะมีดวงนะ ถ้าคนไม่มีดวง เห็นเห็นอยู่ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเขาให้มาก็ไม่เอาก็มีนะคะ <laughs> เราก็เห็นรู้และเห็นก็ยังไม่เอาเนี่ยค่ะ คือเขาเรียกว่าคนไม่มีดวงนะคะ คนจะมีดวงใบเดียวจับ ไม่รู้จะเอาตัวไหนแค่จับก็ได้แล้วนั่นคือคนเขามีดวงเนาะก็ยินดีกับทุกคนแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้เราก็มายินดีแล้วก็จะมาพูดข่าวสารเนาะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะนะคะ ก็คือ มายเลิฟ เจ เจ คือเป็นคนที่บางทีพูดอะไรตรงนะคะ ก็คือคิดยังไงเราก็แสดงออกให้ให้รู้เลยนะคะ คือไม่ชอบที่จะ มานั่งนะคะ ปั้นหน้าหรือใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ ถึง มายเลิฟ เจ เจ จะไม่รู้จักใครนะคะ ในช่อง YouTube หรือว่า เอฟ ซี ของลุงป้าเป็นการส่วนตัวนี่คือ มายเลิฟ เจ เจ ยังไม่รู้จักการใครเป็นส่วนตัวจริงๆจังๆสักคน แต่ มายเลิฟ เจ เจ ก็ให้ใจกับทุกคนแหละค่ะ ที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ แม้บางคนจะมีความคิดเห็นที่ต่างกัน ต่างกันจากเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ไปเข้าก้าวก่ายเขานะคะ เราจะไม่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาหรอกค่ะว่าเขาจะเป็นยังไง คือความคิดของคนเรานี่แหละค่ะ เหมือน มายเลิฟ เจ บอกเนาะว่ามันต่างกันได้ค่ะ ร้อยพ่อพันแม่มาอยู่รวมกันนะคะ ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันไป แต่เราจะไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องส่วนตัว แต่เราจะพูดในสิ่งที่เราเห็นแล้วก็นะคะ ความรู้สึกของเราเนี่ยแหละค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไง เรารู้สึกยังไง ก็จะพูดและก็สื่อสารให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาดูนี่แหละค่ะว่า มายเลิฟ เจ เจ คิดยังไง พูดยังไงนะคะ คืออุดมการณ์เป็นแบบไหน มายเลิฟ เจ เจ ก็เปิดให้ทุกคนได้เห็นอย่างที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปมาติดตามนั่นแหละค่ะ ทุกเรื่องราวที่ มายเลิฟ เจ เจ สื่อสารไปในทางช่อง YouTube เนี่ยก็คือด้วยความจริงที่เราสื่อสารไปเนี่ยนะคะ เราคิดยังไง ตัวตนเราเป็นยังไง เราก็บอกชัดเจน ไม่ได้ปิดบังอะไร แม้แต่นะคะ หน้าตาก็ไม่เคยไปสร้างแอป หรือมาแต่งเติมให้ความสวยความงามอยู่หน้าจอให้คนอื่นดูว่าเออเราเป็นยังไง ก็ให้เห็นไปเลยว่านี่คือหน้าตาเราเป็นแบบนี้นะนะคะ อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนเมื่อเห็นเราแล้ว เขาจะชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบ เพราะทุกคนคนคนเดียวไม่สามารถจะให้ใครหลายๆคนมาชื่นชอบเราเหมือนเหมือนกันได้หรอกค่ะนะคะ มันมีทั้งคนชอบ มีทั้งคนไม่ชอบ มีทั้งคนรัก มีทั้งคนเกลียดนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราจะทำให้ถูกใจทุกๆคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เนาะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจสัจธรรมของชีวิตก็แล้วกันนะคะ เนาะ ก็อย่าไปคิดเยอะนะคะ ถึงเราจะไม่มีคนดูหรือคนติดตามมากมาย แต่เราก็ได้ใจ แล้วก็คนที่เขาเข้ามาดูเรา เขาก็ให้ใจเรา ก็มาติดตามเรา ถึงจะมันมีไม่มาก แต่มันก็มีคนที่เขานะคะ มีความรักความปรารถนาดี และแล้วก็เข้ามาติดตามเรานั่นแหละค่ะ คือคนที่จริงใจกับเรานะคะ อันนี้เราก็พูดในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้แหละค่ะนะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะว่าวันนี้ฉันจะต้องเอาเท่านี้นะ ฉันจะต้องทำเท่านี้นะ ฉันจะต้องได้เท่านี้นะคะ บางทีมันมีคลิปมันมีอะไรที่เรานะคะ ได้รับรู้ข่าวสาร เราอยากทำคลิปลงไปกี่คลิปเราก็ทำไป เราไม่ต้องไปสนใจว่าคลิปนี้จะต้องมีคนเข้ามาดูให้ฉันมากๆหรือเปล่า แต่เรามีคลิปเราอยากจะพูดอะไร เราอยากจะสื่อสารอะไร เราก็ลงไปค่ะ อยู่ที่ว่าเขาจะมาดูให้หรือไม่มาดูให้ มันก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือเราไปบังคับให้ใครมาดูให้เราทุกคลิปทุกวันทุกทุกครั้งที่เราลงมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ แม้แต่ไลฟ์สดบางคนนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเราคือคนทำ YouTube มันทั่วโลกนะคะ อยู่ที่ว่าแต่ละคนชอบคอนเทนต์แบบไหน ชอบลักษณะแบบไหน ชอบใครเข้าไปติดตามเรื่องอะไรนะคะ บางคนนะคะไลฟ์ชนกันนะคะ คือต่างคนต่างไลฟ์ของตัวเองนี่แหละค่ะ คือไลฟ์สดของตัวเองนี่แหละค่ะเนาะ ก็เราไม่รู้หรอกว่ามันจะไปชนใครชนใครไม่ชนใคร แต่นั่นคืองานที่เจ้าของช่องต้องรับผิดชอบว่าวันนี้เราเข้ามาทำ YouTube เพื่ออะไรนะคะ ส่วนหนึ่งก็เพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวของตัวเอง ส่วนหนึ่งเราก็ไปติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในประเทศของเรานี่แหละค่ะ คือบางคนก็ชอบหมอลำฟังเพลงก็ไปทางด้านโน้น บางคนก็ชอบเรื่องการเมืองก็ไปการเมือง บางคนก็ชอบเรื่องสังคมเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของแต่ละคน ก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือแล้วแต่ใครที่จะชอบบางคนชอบท่องเที่ยวก็พาไปท่องเที่ยว ชอบทำบุญก็พาเข้าวัดทำบุญ ดูนะคะ อะไรนะเขาเรียกวัดวาอารามเข้าไปกราบพระไหว้พระทำให้ความสุขความสบายใจ อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ชอบนะคะ คือชอบเข้าไปดูนะคะว่าเขาพาไปเที่ยววัดไหนอะไรไปนั่งสาธุอยู่กับเขาคือเราไม่ค่อยได้มีเวลาไป พอเราไปเห็นคลิปใครที่ทำพาเที่ยว ตรงนู้นตรงนี้ที่อยู่ในประเทศไทยเราไปท่องเที่ยวนะคะ เราก็ชอบดูไปไหว้พระที่ไหนบ้าง เขามีบุญมากนะคะ เขาถึงได้ไปเที่ยววัดบ่อยๆนะคะ ไปทำบุญพาไหว้พระทำบุญบ่อยๆ คือเขามีวาสนาได้เที่ยวได้ทำบุญอย่างที่เขาปรารถนานะคะ บางคนนะคะ ไม่เรียกว่าใครแหละ คือ มายเลิฟ เจ ปีหนึ่งจะได้ไปวัดนะคะ ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่าการที่เราอยากจะทำบุญเนี่ย เราจะทำยังไงก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อยู่ที่ตัวเราเนาะว่าถึงเราไม่ได้ไปวัด แต่เราก็สามารถทำบุญในด้านอื่นได้นะคะ นั่งสวดมนต์ภาวนาเจริญจิตของตัวเองก็คือบุญอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าเราให้นะคะสินน้ำใจคนที่เขาไม่มีจะกิน เราเห็นไปอย่างเช่นขอทานอย่างเงี้ย เราก็สามารถให้ได้แล้วแต่กำลังของเราค่ะ สิบบาท ยี่สิบบาท ก็คือกำลังที่เราทำบุญไปค่ะ ไม่จำเป็นว่าเราต้องทำบุญทีหนึ่งมากๆนะ เพื่อจะเพื่อจะอยากจะได้บุญมากๆนะคะ ทำบุญมากบุญน้อยก็คือบุญที่เราได้ค่ะ นะคะ บุญที่เราได้แต่ละครั้งที่เราไปนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจเคยบอกเสมอว่าบุญที่เราได้ ไม่ใช่ว่าเราทำบุญเยอะใหญ่ขนาดนี้เราต้องได้บุญใหญ่กลับมาเยอะขนาดนี้ คนทำบุญน้อยก็จะได้น้อยนะคะ ในส่วนตัวของ มายเลิฟ เจ เจ มั่นใจว่าไม่ว่าจะทำเยอะทำน้อยเมื่อเราทำบุญบุญนั้นย่อมอยู่กับเราค่ะ จะน้อยจะมากนะคะ ก็คือบุญทุกคนที่ทำนั่นแหละค่ะนะคะ ก็เลยมาพูดถึงในเรื่องนี้แหละค่ะว่า คนเรานะคะ ถ้าเรารู้จักและก็ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ เราก็จะไม่ค่อยไปเป็นทุกข์กับมันนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้มาถึงเราก็ทำให้มันดีขึ้นยิ่งยิ่งไปแค่นั้นแหละค่ะ หรืออย่างน้อยเราไม่ทำสิ่งที่มันไม่ดี เท่านี้ก็คือบุญที่เราได้ทำกันแล้วค่ะ คืออยากให้ทุกคนนะคะ อย่างว่าแหละในยุคสมัยนี้นะคะ การสวมหน้ากากเข้าหากันมันมีเยอะเนาะนะคะ มันไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ บางคนก็อิจฉาซึ่งกันและกัน บางคนก็เห็นคนนี้ดีกว่าไม่ได้ บางคนก็ โอ้ทำยังไงเราจะมีเหมือนเขาทำทุกอย่างแต่ไปเบียดเบียนผู้อื่นเขา มันก็เป็น สิ่งที่มันไม่ดี มันก็ไม่ควร ไม่ควรจะทำด้วยซ้ำไปเนาะนะคะ ในส่วนตัวก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะ แต่นะคะ เราก็ต้อง ยอมรับในสภาพแล้วก็ ปรับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ปรับทัศนคติของตัวเอง ก็คือลดละวางเลิกก็คือปล่อยวางบางอย่างที่มัน เกินกำลังเกินตัวของเราค่ะ เราทำ YouTube อะไรที่มันทำไปแล้วถึงมันจะยังไม่สำเร็จหรือยังไม่สมหวังยังไม่อะไรทำไปเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งบางทีเราไม่จำเป็นต้องว่า ฉันต้องได้วันนี้เท่านี้เท่านี้ ฉันต้องเอาวันนี้ให้ได้อะไรพวกนี้นะคะ คือทำไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีความสุขที่จะทำก็ทำกับมันค่ะ ขนาด มายเลิฟ เจเจ โดน สามีโดนลูกว่าเธอจะทำทำไมทำก็ไม่ได้ตังค์แต่ก็อยากจะคุยนะคะ อยากจะมาทักทายทั้งๆที่ไม่เห็นหน้ากันนี่แหละค่ะ แต่ก็อยากจะคุยนะคะเนาะคลิปนี้ก็พูดยาวแล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะ มาทักทายก่อนนอนเฉยๆค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเนาะเราก็ไปนั่งฟังเพื่อนๆพูดแหละค่ะ บางที มันก็พูดปัญหาหลายๆอย่างเนาะบางทีเราก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือฟังให้กำลังใจยูทูบเบอร์ทุกๆคนที่เรารู้จักนี่แหละค่ะ สายลุงป้านี่แหละค่ะ แล้วก็ติดตามยูทูบเบอร์หลายๆช่องนั่นแหละค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ในคลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้เนาะดึกมากแล้วก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ